สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้รันกับตู้ใหม่นั่นก็คือตู้ของ Shining Glitter นั่นเอง ซึ่ง patch นี้เป็น patch ของตัวเทพอัศนี ตัวนี้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่เรายังไม่ค่อยมีตังค์เนาะเราก็เลยเอิมมาสุ่มตู้ Shining Glitter ตลกๆไปก่อน คือจากที่อ่าน skill ของตัวเทพอัศนีนะคะ มีความเป็นไปได้มากเลยที่ตัวละครที่อยู่ตรงนี้จะติด meta ในการลง arena นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะมาสุ่มกัน เผื่อได้เทพอัศนีด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะเริ่มแรก โอเค ตาแดง มาถึงก็ตาแดงเลย เรามีเพชรอยู่หกหมื่นแล้วก็มีพิมพ์ตัดอยู่ร้อยกว่าอัน ซึ่งโอเค ตาแดง แดงเยอะจัง คือ คือ โอเค ตาหวาน และดูหนึ่งตัว คือฉันหวังจะได้ Shining Glitter ด้วย เพราะว่า Shining Glitter ยังไม่ห้าดาวเลย อยากให้นางได้ห้าดาวก่อน แล้วถ้าเป็นไปได้ก็จะทำให้ขึ้นดาวรุ้งนะคะ เพราะรู้สึกว่า patch เนี้ย Shining Glitter น่าจะ comeback ได้เลยนะ อันนี้คือจากที่อ่าน patch นะ ได้ epic ว่ะ โอ้ซอสพริก จากที่อ่าน skill ของตัว โอเคตาหวาน ตัวเทพอัศนีนะคะ เหมือนชีจะทำให้ตัวสายฟ้าเนี่ยอึดขึ้นมากๆ แล้วก็มีเลือดเยอะขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้น โอ้ยเราได้สองพิมพ์แอบ lag ด้วยอะคืออะไรมันแอบ lag อะโอ้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือมีโอกาสที่ตัวธาตุสายฟ้าต่างๆเนี่ยคือจะ comeback ได้เลยแต่มันแอบ lag จริงนะสองพิมพ์ด้วยอะแลดูแลดู epic มโนแหละ มโนแหละ ถ้าสมมติว่าเราได้มาเนี่ยเราจะทำคลิปรีวิวเลยนะคะ พูดถึงเทพอัศนีนะ อะไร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  epic Black Lemonade จะบอกว่าดาวฉันตันแล้วนะ ทุกตัวละครที่อยู่ตรงหน้าตู้เนี่ยคือมันตันหมดแล้วนะ ยกเว้น Shining Glitter นะ เนี่ยตรงเนี้ยคือดาวตันหมดเลยห้าดาวลุ้งหมดเลยที่ฉันมาสุ่มคือฉันหวังจะได้ Shining Glitter อย่างเดียวเลยนะ ซึ่งถ้าไม่ได้คือก็ ก็น่าจะได้แต่ Mileage เนาะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราใช้ Mileage ในการเอ่อสุ่มสมบัติได้อุ้ยแสงจันทร์เกือบดาวเต็มแล้วเมื่อกี้ขาดอีกแค่ไม่กี่เศษเอง ตอนนี้คือฉันหวังจะได้ Shining Glitter กับเทพอัศนี เท่านั้นเลย ในรอบนี้ Shining ยังไม่ใช่ Shining บูพาย คือมันก็แอบแปลกๆนะที่บูพายโผล่มาในตู้เนี่ยทั้งๆที่แบบ <laughs> คนอื่นเขาแลดูเป็นศิลปินกันนะคะ ชีคือแบบ ชีเป็นบรรณารักษ์อะแล้วชีโผล่มาเนี่ยเดี๋ยว คือดูไม่เข้ากับชาวบ้านเขาเลย โอ้ยแล้วคือตาแบบ แดงสนั่น โอ้ได้เศษโกเชตมาหนึ่งเศษตลกตลก คือจะได้สักตัวไหม คือเอาสักตัวก็ได้นะ Shining Glitter อะ โอเคตาหวาน อยากได้สักตัวหนึ่งอะจะเป็นไปได้ไหมตู้เนี้ย หนึ่งพิมพ์ แลดู Shining กับเทพอัศนีที่ฉันอยากได้ สคริปต์ดิ เนี่ยก็ยังไม่ได้ ได้ลูกเกด ตาแดง หน่อยนะ พิมพ์จะหมดแล้วนะคะตอนนี้ตาแดง อีกแล้วเหรอ ตาแดง เป็นไรอะหาหมอไหม เออ หวานสักที งงมาก ได้ตัวเดียวอีกแล้ว ข้ามเลยจบ โอ้ย คือมันอยู่ในเลทนี่หรอกูถามในตัวเนี้ย เนี่ย ตาแดง ฉันรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยคือมันเกลือแบบ สนั่นเลยอะ คือเหมือนแบบเกมแบบ โอ้โหฉันเพิ่งได้เศษ Shining หนึ่งเศษ เข้าเพจแล้วนะ คือตอนนี้เหมือนเกมอะอยากไล่ให้ฉันแบบเลิกเล่นไปอะ ในความรู้สึกฉันอะ คือคุณพี่ไม่อยากให้หนูเล่นแล้วใช่ไหมเกมเนี้ย ตาหวาน หนึ่งพิมพ์ละข้ามเลยจบ เออเลมอนเนดอืม จะมี super epic สักตัวหนึ่งไหม ตาแดง อ่ะหมดอ่ะเอาให้หมด ตาแดง rate up กี่โมง ตาหวานละมา คือ ต้องการอย่างนั้นใช่ไหม อ่ะคุกกี้รันคิงดอม ต้องการอย่างนั้นใช่ไหมนี่ข้ามเลยได้บูพายมาอีก ไหนวะ super epic อะ ไหนคะ super epic อะสักตัวหนึ่งยังไม่มีเลยคือเล่นตลอดแล้วคือเกมไม่รักเหรอต้องหายไปก่อนแล้วถึงจะกลับมาแล้วดวงดีอะไรเงี้ยเหรอ ถูกไหม คือเล่นตลอดแล้วคือเป็นอย่างนี้เลย คือจะไม่รักกันเลย คือตัดหางปล่อยวัด โดโดโดอ่ะโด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  ตาแดงสนั่น คือตัดหางปล่อยวัดเลย เนอเติมก็เติมตลอดพาร์ทเพิร์ดอะไร ขอตัวดีๆสักตัวหนึ่งไม่ได้เลยเหรอคุณพี่ ไหน ตัวหนึ่งข้ามเลย น้ำตาลหิมะมันอยู่ในเลนนี้หรอ ได้เศษ Shining มาทีละหนึ่งเศษคืออะไรเนี่ย ขอตาหวานหน่อยค่ะ เออ เนี่ยฉันขอดูซิเนี่ยมันจะได้สักหนึ่งตัวไหมไอ ตัว super epic อะข้ามเลย เนี่ย
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมุติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
ไม่ในเลทนี้หรอ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะหน้าตัวไม่มีหน้าหล่อนนะ แต่ตาหวาน เรื่อยๆอยู่นะ แต่แบบ หนึ่งตัวข้ามเลยจบเชิด <laughs> ล็อกสตาร์เออก็เลทแหละแต่คือแบบ นะคะไม่พูดดีกว่า เออ เอาตาแดงละ เออ มอมข้ามเลย เนี่ยซีรอนเนี่ยแบบเนี้ย คือมันถูกเหรอ ตาหวานแล้วออกเลยแต่แบบนี้ ไหนดูสิ จะเป็นไปได้ไหม Shining Glitter สักตัวหนึ่งโอ้ย สามพิมพ์อยู่ มาดูก่อนว่าจะมอมไหมสามพิมพ์อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ดูแอนิเมชันเลิศๆ เทพอัศนีหนึ่ง Shining Glitter หนึ่ง Shining Glitter สองเทพอัศนีหนึ่งเทพอัศนีสอง Shining Glitter หนึ่งอ่ะเลือก จบ <laughs> จบ ป้าแก่มาหา จบ มาเอาอะไร อ่ะเทพอัศนีหนึ่ง เฮ้ย super epic มา เฮ้ยได้อยู่นะตัวหนึ่งอยู่นะ ทำเป็นเล่น มาอยู่นะ <laughs> อ่ะต่อไปเทพอัศนี ล้อม ไหนขอดูเศษขยับ
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมุติว่ามีสิ่ง
หกสิบทับหนึ่งร้อย
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
นะคะหกสิบทับหนึ่งร้อยเนาะ อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง อะไรอะไรอะไร เฮ้ย
ฟันสวย
ซอเบ มันก็ได้อยู่แหละ แต่คือชีตก meta ไปแบบ คือแบบ ตกไปนานมากเลยอะ คือชีเพิ่งสี่ดาวเองอะ คือตก meta ไปนานอยู่อะ แต่ก็ก็โอเคอยู่แต่ เหลืออีกตัวหนึ่งที่ฉันต้องการ เทพอัศนี <laughs> คือ rate up ซาเบเหรอ งง หรือจะเอา Shining Glitter อีกสักตัวหนึ่งคือเพชรจะหมดแล้วนะ เพชรจะหมดแล้วนะ เอาไหมเอาไหมเอาตาแดงสองรอบคืออะไรอะ จะกดให้หมดเลยนะ ให้หมดตัวแล้วเนี่ย เออ ตาหวาน อ่ะเหลือเทพอัศนี มาไหม มาปุ๊บ เดี๋ยวเติมต่อเลย มาไหม อ่ะบูพายมาปะแก่มา เนาะ อ่ะ มาไหม เออตาแดงอ่ะ เออ มา มาเปิดประเดิมสักตัวหนึ่งก่อน เลยไหม เออ หวาน เทพอัศนี Shining Glitter เปิ้งข้าม เอิมโกโก้ ผักก่อน หวาน เออ ตาแดง เออไอสามพันสุดท้าย อืม ตาแดง Shining Glitter อีกสองเศษ คืออันนี้เราจะมีอีกหนึ่งร้อยพิมพ์ เป็นพิมพ์ธรรมดา เพราะฉะนั้นเรากดได้อีกสิบรอบ เทพอัศนี เออ ตา แดงฉ่ำ เทพอัศนีมาหน่อยค่ะ ตาหวาน เทพอัศนี โอเค ตา อืม คือจะแดงหมดนี้เลยไหมเนี่ย อ่ะร้อยพิมพ์เนี่ย เออ หวานหวานหน่อย เอาให้มันหมด เอาให้มันหมด มา นี่แหละ เทพอัศนี ตัวนี้แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ คอยดูนะ ปึ้ง นี่ เทพอัศนี หัวฟูเลย เทพอัศนี นี่ เทพอัศนี ปึ้ง นี่ อ่ะมายัง มายัง อ่ะปึ้ง อ่ะ นี่ อันนี้เทพอัศนีของจริง <laughs> มีสายฟ้าช็อตด้วย นี่ เทพอัศนี ล้อม epic บิวตั้งนาน นี่อีเทพอัศนีมาแล้วข้างจอ แดงสนั่น หรือฉันห้ามพูดเทพอัศนีเพราะเดี๋ยวอีพ่อมดมันจะมา ไม่พูดละ เขาบอกว่าไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า ว่าแล้วทำไมตาแดงเยอะจัง โอ๊ยจะหมดละ เออหวานหน่อย มาเลยมาเลย Legendary เริ่ม ปึ้งปึ้ง ปึ้งนี่มาเลยเป็นไงล่ะ เอามาอีกปึ้ง นี่ ไหนไหนของจริงไหมอ่ะ อันนี้ของจริง Legendary ช่วยทำตามที่พูดหน่อยเถอะ เวลาเขาชงอะไรช่วยมาตามที่เขาพูดหน่อย คือ เล่นตัวอยู่นั่นแหละ ไหนดูสิ ได้ไหม ได้ไวเบอรี่ หมดแล้วอ่ะ หมดเกลี้ยงเลย เออได้เพียวสามเศษ เอากดให้หมดนั่นแหละอ่ะ เอออ่ะกดให้หมดเลย จบ โอ้ยอัลมอนด์ มีอะไรอีก นะมีอะไรอีก เออแครอท อ่ะกดต่อ เอออ่ะเอาให้หมดอ่ะ นินจาเอา เออบีทรูทอ่ะ เอออ่ะ อ่ะเหลือเหลืออุ้ยฉันไม่กดเพชรสามร้อยว่ะคืออะไร เปลืองไหมเนี่ยได้นี่ไงเทพอัศนี อ่ะกดอีนี้สี่พิมพ์ เออนักกล้ามเอออ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้พิมพ์นี้มา อ๋อ epic มอม แต่ก็ถือว่า อืม ได้อยู่มั้ง ปิดด้วยเจ้าหญิงนะคะ ดี ถือว่าได้อยู่นะคือได้ Shining Glitter มาตัวหนึ่งอะ
วันนี้
ได้อยู่ที่เท่ากับได้อยู่อะคือมันไม่ใช่ว่าได้อะคือมันได้อยู่เฉยๆอะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเราคงต้องไปหาทางหาเทพอัศนีเพิ่มเนาะวันนี้ต้องไปละค่ะฝากไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะไปละ บาย